เดียวอะพอหน้าฝนมาทีนี้มันรกเต็มเลย เป็นไงป๋าเขาบอกว่าพ่อเขา อ่านซ้ำกับคุณอะไรนะพ่อเขาอ่านซ้ำกับคุณเอ๊ะอะไรนะงงนะภาษา Google อีกแล้วนะป๋าเนาะ <laughs> ภาษา Google งงอีกแล้วเนาะ Thank you very much my friend จ้า Thank you too บาเมียงยัง I love you นะ you ไอ บาเมียงยังเป็นเด็ก แต่ว่าชอบมาคุยกับคนแก่ๆแบบสาวดอยตามภาษาฝรั่งเนาะ My banana ว่าซันดูปะจอดนี่อ่านไล่หลัง โอ้ย My banana โอ้ย กล้วยกล้วย banana ของป๋า banana นิดเดียวนั่นนะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ป๋าอันนั้นอ่ะ banana จิ๊บจิ๊บเอง <laughs> นั่งเถียงนั่งเถียง banana you จิ๊บจิ๊บเองนั่นน่ะไม่ใหญ่ <laughs> เฮ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละอันนี้แหละนี่แหละสายพันธุ์นี่แหละแน่ๆเลยนี่ป๋าจอดนี่ banana จิ๊บจิ๊บนี่นะ กระจิตลิดนะนะแคทแคทจ้าสวัสดีเจ้า ขอบคุณเนอะเป็นได้สบายดีก็ ไม่ได้หันเมิน <laughs> ไม่ต้องหวั่นเลาะ โอ้ยมันนั่งถ่ายอยู่ในนี่ก็จับเป็นหน้าต่างเพื่อนบ้านนะนี่ เออเนาะเวลาจะเดินมันก็สะดุด เพราะว่านี่มาเป้ยเนาะ My dad my dad อะไรนะ my dad born in อ่านว่าอะไรนะ ไม่เจอ Thailand in 1976 He come USA 1979อ๋อ born in เออ อ่านไม่ค่อยออก ขออภัยนะวาเมียงยัง แต่ก็เดาๆเนาะ อยู่ไทย น่าจะอยู่ไทยหรือว่า 1976 นี่อยู่ไทย แล้วก็ come in come in come ไอ come USA ไปอยู่อเมริกา 1979 เออ น่าจะประมาณนี้นะ อันนี้คือเดาล้วนๆนะคะ ไม่ต้องหาคนแปล เดี๋ยวให้ป่าจอดแปลก็เอา Google มาแปลอีก สาวดอยก็ปวดหัวงงอีก แม่ <laughs> มีหาพอดีบทจะมีคนช่วยแปลนะก็แปลแล้วก็เอาอากูมาช่วยแปลอีกอุ้ยอากูแปลให้หลักอายกับมือตึ๊บคือเก่าเนาะ นี่แหละเอาวันนี้เรามาเข้าป่ากล้วยเราก็มาจบปิดท้ายคลิปกันที่กล้วยนี้นะคะ ตอนนี้ก็2 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะ Thank you so much นะวาเมียงยัง ไอพ่อ เออ เขาพูดถึงแต่พ่อนะเขามาทีไรแต่เขาไม่เคยพูดถึงแม่เลย เราก็ไม่กล้าถามละ ไม่รู้ว่าเขาอาจ จะอยู่กับพ่อของเขาหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าบางครั้งบางทีบางสิ่งบางอย่างสำหรับประเทศไทยเรามันอาจจะเป็นคำพูดธรรมดาคำถามธรรมดา แต่สำหรับคนต่างชาติบางคนเขาอาจจะเป็นอะไรที่บอบบางเนาะ ถ้าเขาไม่พูดถึงเราไม่ถามดีกว่า ถ้าเป็นไทยเรานี่ก็จะถามเราแล้วแม่ละอายุเท่าไหร่แต่นี่2 ครั้งแล้วนะเขาพูดถึงแต่พ่อเขาเนี่ยแล้วก็เลยคิดว่าประมาณนั้น หายไปไหนมาครับไม่เจอกันนานเลยแคทแคทว่าสันแม่นแคทแคทแล้วก็คุณประดิษฐ์อีกคนหนึ่งหายไปเลยนะไม่ค่อยได้เจอเลยสาวดอย Thank to you to my friend จ้าวาเมียงยาง Have a nice day Have a nice time นะ ขอให้อยู่ดีมีสุขนะขออยู่ที่ไหนก็ขอให้มีความสุข ว่าเมียงยางเขาอยู่อเมริกานะแต่ดูจากที่เขาลงคลิปแล้วเขาไม่น่าจะใช่ฝรั่งหรอกอันอาจจะเป็นแบบ คนที่อยู่ประเทศอื่นแล้วไปอยู่อเมริกาน่าจะอยู่ในหมดนั้น นะจบแล้ว bye bye ครับทุกๆคนขอให้สบายดีนะครับค่ะคุณบุญร่วมขอบคุณค่ะชนิสลาก็หายใช่ ขอบคุณค่ะว่าเมียงยาง แม่นแล้วโอเคขอบคุณทุกท่านทุกเม้นทุกไลค์ทุก Subscribe นะคะ นะเดี๋ยววันหลังก็ถ้าสาวดอยไลฟ์ก็มาคุยกันใหม่เอาน้องชูเกียรติก็ยังอยู่คุณบุญร่วมด้วยนะ วันนี้ก็หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พูดผิดพลาดพลั้งไปก็อโหสิกรรมกันและกันทุกกรณียกรรมเนาะไม่ถือสาหาความไม่โกรธไม่อะไรกันเราทุกคนคือเพื่อนพี่น้องกันเนาะ 9:43 in USA โอเคอ๋อพี่ไม้ช่วงนี้ดูแลอ๋อจ้าก็ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีสุขนะน้องแคทจ๋าทุกท่านด้วยนะคะ สิ่งใดที่พวกเราได้ลูกเคยร่วมสร้างกันมาที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณความดีขอน้อมเอากุศลผลบุญนั้นแผ่อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิให้เขาเหล่านั้นได้มีส่วนร่วมในอานิสงส์ผลบุญกับพวกเราโดยทั่วกันไปจนตลอดกาลนานเทอญ